ค่ะพี่มิ้นท์วัชริญญานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวีรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็เป็นคำถามนะคะที่ว่าเราจะรู้ได้เช่นไรนะคะว่าใครเป็นพระโสดาบันบุคคลอย่างเช่นฆราวาสแบบเนี้ยนะคะคือ ถ้าเป็นคลิปเหมือนกับพี่มิ้นเคยทำคลิปนี้ไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอยากจะตอบในลักษณะที่ว่า ชี้ให้เราเห็น ตัวเองมากกว่านะคะเห็นถึงว่าอะไรต้นเหตุแห่งการผลิตคำถามหรือผลิตความรู้สึกสงสัยในเรื่อง topic นี้คืออะไรนะคะก็คือ เรา จะเปลี่ยนจากคำถามที่ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าใครเป็นพระโสดาบันเป็นว่าเราจะรู้ไปทำไมนะคะว่าใครเป็นพระโสดาบันนะคะจะทำให้เราบรรลุธรรมขึ้นหรือเราจะได้กราบไหว้เขาหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจิตที่สงสัยที่เกิดมาจากจิต ที่คิดลบนะคะเราจะเอาไปจับผิดใครหรือเปล่าเราจะยังไงเหมือนกับเราจะไปเอาไปดูว่าใครอวดอ้างตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะเนี่ยมันจะเอามาเพื่อตอบสนองข้อคิดเห็นข้อคำถามที่เป็นฝ่ายลบๆของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะคือถ้าเราเป็นคนปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ควรจะดูนะเพราะอันนั้นเป็นเรื่องคุณธรรมของคนอื่นเป็นความรู้สึกทุกข์หรือสุขที่มันน้อยลงไปของบุคคลคนนั้นนะถ้าปฏิบัติเนี่ยจะพูดกันง่ายนะอย่างพี่มิ้นเนี่ยพี่มิ้นเองก็เคยถามเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในคอร์สอะว่าคนไหนบ้างที่เป็นพระโสดาบัน <laughs> อย่างเงี้ยแล้วท่านก็บอกจะรู้ไปทำไมทำให้เราบรรลุหรือไงท่านก็ตอบตรงๆเสด็จพ่อองค์เพชรก็เช่นกันนะคะคือเหมือนกับเราก็อยากรู้ว่าแม่ชีคนนี้พระองค์นี้องค์นั้นอะไรอย่างเงี้ยมี องค์ไหนบ้างอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้กราบไหว้แล้วทำไมถ้าเกิดเป็นคนที่ดีท่านก็เป็นแม่ชีในวัดกวาดลานวัดทำดีทำประโยชน์ให้วัดแล้วเราไหว้ไม่ได้เหรอต้องเป็นพระโสดาบันเท่านั้นเหรอถึงเราจะไหว้ได้ ก็เลยจริงด้วยนะคะหรือว่าบางคนนะบางคนเป็นฆราวาสเนี่ยเราดูเท่าเทียมกับเราแต่ว่าเขา ปฏิบัติก็ดูดีกว่าเราแต่ว่าเหมือนกับว่ามีความแข่งขันเล็กๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากรู้ว่าเขาถึงหรือยังเรายังไม่ถึงอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็เป็นไปเพื่ออะไรเป็นไปเพื่อตอบสนองกิเลสข้อเปรียบเทียบความอิจฉาใช่ไหมความชิงดีชิงเด่นใครได้ก่อนถึงเส้นชัยก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยคือสิ่งที่เสด็จพ่อของเพชรตอบพี่มิ้นมาพี่มิ้นก็จริงด้วย ถ้าท่านสอนมาแบบนี้เราเห็นมองเห็นตัวเองเลยว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้เราอยากรู้ว่าใครเป็นพระโสดาบันอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าอย่างสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรถ่ายทอดมาคุณธรรมของพระโสดาบันหรืออะไรนะคะมันก็ไม่ใช่ว่าเสด็จพ่อองค์เพชรอยากจะบอกว่าท่านเป็นหรืออะไรมันไม่ใช่เรื่องข้อนั้นแต่ท่านคือเจตนาของท่านอ่ะคือสิ่งที่พี่มิ้นได้รับนิดนึงตรงนี้คือเราเห็นนะในใจท่านอ่ะท่านไม่เคยอยากจะอวดอ้างอะไรตัวเองนะแต่ว่าท่านอยากจะแค่บอกว่าเนี่ย พระโสดาบันเขารู้สึกกันอย่างนี้ถ้าเราไม่มีตรงนี้จะดีกว่าไหมไม่มีอิจฉาเปรียบเทียบด้วยไอ้ที่เรานั่งถามอยู่เนี่ยนะคะเพราะมันมาจากอิจฉาเปรียบเทียบเราอยากจะรู้ว่าใครเด่นกว่าเราหรือเปล่าใครดีกว่าเราใครชนะเราไปหรือเปล่าเนี่ยจริงๆนะถ้าเรากล้าที่จะอ่านความรู้สึกชัดๆของตัวเองเราจะรู้ว่ามันมีจริงมันจริงๆด้วยอันนี้ คลิปพี่มิ้นธรรมะเสด็จพ่อเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอ่านตัวเองนะชี้ชัดนะเสด็จพ่อจะชี้ชัดเพราะว่ามานั่งแอบหลบหรืออะไรมานั่งอ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเราก็ไม่ทันหรอกกิเลสตัวเองกิเลสเราเนี่ยแหละมันมายาหลอกเราให้เราหลบไม่กล้าเผชิญความจริงคือซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแล้วก็ท่านก็แค่อยากจะบอกว่าเนี่ยพระโสดาบันไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่มีอิจฉาริษยา แล้วไม่มีความแค้นเจ็บแค้น สิ่งไหนที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกเจ็บแค้นในพระโสดาบันก็ไม่มีตรงนี้แล้วบางคนก็บอกไม่ฉันไม่เคยแค้นใครเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแหละคือสิ่งที่ปุถุชนมองไม่ออกนะคะที่เสด็จพ่อเพชรบอกคือปุถุชนไม่รู้ว่าตัวเองมีความเจ็บแค้นเพราะเจ็บแค้นเนี่ยมันเป็นไฟโทสะคือสมมติเสด็จพ่อมองเข้าไปในจิตใจ ของลูกหลานแบบเนี้ยคือท่านจะเห็นเลยปริมาณเปลวเพลิงของคือมันไม่ได้เป็นรูปเปลวเพลิงนะแต่เป็นมวลธาตุแห่งโทสะอย่างเงี้ยอะถ้าประมาณนี้นี่คือเจ็บใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของมวลความรู้สึกเข้มข้นมากแค่ไหนของโทสะเนี่ยคือความเจ็บใจแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่ได้ดูมาดูจิตดูจิตนี่คือเราดูอะไรเราดูอาการของจิตนะจริงๆคือเราดูเจตสิกนั่นแหละนะคะแต่ว่า เราก็ดูอาการของอารมณ์โกรธอาการของอารมณ์โกรธนะไม่ใช่เรื่องราวที่โกรธเนี่ยที่วิปัสสนาสอนให้ดูคืออาการของอารมณ์อาการของอารมณ์หิวอาการของเวทนาอาการของความสุขอาการของการเห็นแสงอาการของการเห็นนิมิตดูที่อาการนะไม่ได้ดูที่นิมิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ พี่มิ้นขอตอบ ในคำถามนี้เป็นในลักษณะนี้นะคะเอาสิ่งที่เราถูกสอนมาแบ่งปันดีกว่าว่าวันนี้มันจริงๆเนาะมันเราเอามาดูตัวเองดีกว่าว่าความสงสัยบางอย่างเนี่ยมันเป็นไปเพื่อตอบอัตตาตัวเองแล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกดีนะมันทำให้เราแบบชิงดีชิงเด่นอะไรเงี้ยเราก็มันไม่มีความสุขใจหรอกนะคะไอ้เรื่องชิงดีชิงเด่นนะเราแล้วตรงเนี้ยมันแอบมีกันทุกคนเลยนะเหมือนกับใครเหมือนกับตอนที่เราสอบเราอันนั้นมันก็เป็นความรู้สึกเด็กๆใครได้ที่1ที่2ที่3เรายินดีบางคนเราก็ยินดีนะเพื่อนเรายินดีแต่บางทีเพื่อนเราด้วยซ้ำเราก็ยังอิจฉาอะไรอีกหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างเงี้ยความรู้สึกพวกเนี้ยนะคะเนี่ยที่เรามาปฏิบัติเราเพื่อมาเห็นก่อนมันต้องเห็นก่อนแล้วมันต้องเห็นอย่างถูกต้องด้วยมันถึงจะเข้าสู่กระบวนการละความรู้สึกพวกนี้นะคะนี่พี่มินก็ขอฝากไว้นะคะขอบารมีพ่อปู่แม่ย่านะคะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีประทุมมาแล้วก็ องค์รูปหล่อนะคะ องค์กัสยปะเทพมุนีและท่านย่ากระทรุนะคะที่เป็นรูปหล่อที่บูชาอยู่นะคะ อันนี้ก็ขอให้บารมีเจ้าปู่เจ้าย่าคุ้มครองนะคะแล้วก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุนในการประพฤติปฏิบัติธรรมตามที่ท่านจะเกื้อกูลได้นะคะ ที่ท่านอาจจะเกื้อกูลหนูเรื่องสัมมาอาชีพเพื่อให้หนูได้คลายเครียดสักนิดนึงหนูรู้แหละว่าทุกอย่างเป็นไปตามวิบากนะคะ แต่ถ้าเกิดมีวิบากดีที่อันเป็นไปเพื่อการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเจ้าปู่เจ้าย่าบ้างก็ขอรับวาสนานั้นนะคะ โอเคงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครเห็นว่าคลิปแบบนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็ช่อง IG เกล็ดแก้วเทวา เกล็ดแก้วนาคาเทวาให้พี่มินด้วยนะคะงั้นก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ